เกิดอะไรขึ้นกับทองคำไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองตลาดนี่สั่นสะเทือนครั้งใหญ่เลยนะครับ จนนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยต้องหันมามองกันเป็นตาเดียวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าการดิ่งลงอย่างรุนแรงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนถึงอะไรกันแน่
เนี่ยแหละครับคือคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยตอนนี้ ว่าไอการดิ่งลงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแค่การสะดุดล้มแป๊บเดียว หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบยุคทองจริง ๆ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเหตุการณ์ล่าสุดกันเนี่ย เราต้องปูพื้นกันก่อนนิดนึง ว่าทำไมทำไมทองคำถึงกลายเป็นสินทรัพย์ที่แบบโอ้โหสำคัญกับเศรษฐกิจโลกมาได้นานขนาดนี้ ไปดูกันครับ หัวใจสำคัญของทองคำเลยนะครับ ก็คือสถานะการเป็นหลุมหลบภัยทางการเงิน หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า safe haven asset นะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ เวลาที่โลกเกิดความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นสงคราม โรคระบาด หรือเศรษฐกิจพังเนี่ย นักลงทุนก็จะรีบวิ่งเข้าหาทองคำกันเลย เพราะเชื่อว่ามันคือสิ่งเดียวที่มูลค่าจะไม่หายไปไหนไงครับ คือมันต่างจากสินทรัพย์อื่นที่แบบอาจจะกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ในพริบตา แล้วทำไมทุกคนถึงเชื่อใจทองคำกันขนาดนั้น คือหลักๆ เลยนะ อย่างแรกเลย ทองคำเนี่ยเป็นเกราะป้องกันเงินเฟ้อชั้นดีเลยครับ พอเงินกระดาษค่ามันลดลง ทองคำก็จะยิ่งมีค่าขึ้น สอง คือมันเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ธนาคารกลางทั่วโลกยังคงแห่กันซื้อทองคำเก็บไว้เป็นทุนสำรองอยู่เลย นี่แหละครับ คือการการันตีความมั่นคงที่ชัดเจนที่สุดแล้ว
เอาล่ะ พอเข้าใจพื้นฐานกันแล้วนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ จุดเกิดเหตุ อะไรกันแน่ที่เป็นตัวจุดชนวนให้ราคาทองคำมันดิ่งลงมา อย่างรุนแรง จนทะลุแนวรับสำคัญไปได้
ตัวเลขลบ สามเปอร์เซ็นต์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่แต่ในโลกของทองคำเนี่ย โอ้โห นี่ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับ แล้วการที่มันทะลุแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาลงมาเนี่ย มันยิ่งเหมือนเป็นเสียงไซเรนดังลั่นที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องหันขวับมามองเลยแหละครับ ภาพนี้อธิบายทุกอย่างได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำมันพุ่งเพราะคนกลัวเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน แต่พอมีข่าวมาปุ๊บว่าทั้งสองฝ่ายเขาตกลงกันได้ ความกังวลมันก็หายไปเลยครับนักลงทุนก็เลยพร้อมใจกันเทขายทองคำออกมาทำกำไรกันยกใหญ่เลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ มันยังมีแรงกระแทกซ้ำมาจากพวกปลาใหญ่ในตลาดอย่างกองทุน อี ที เอฟ ที่พร้อมใจกันเทขายทองออกมาเหมือนกันเพื่อล็อกกำไรก้อนโตเอาไว้ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากเลยนะว่า นักลงทุนสถาบันบางส่วนเขามองว่า เฮ้ย ปาร์ตี้เลิกแล้วนะ การเทขายระลอกนี้ก็เลยยิ่งซ้ำเติมให้สถานการณ์มันดูแย่ลงไปอีกครับ โอเค พอราคามันทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้คำถามต่อมาเลยก็คือ แล้วมันจะไปหยุดที่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่องกราฟเทคนิคกันหน่อยดีกว่า ว่าเขาดูกันที่จุดไหนบ้าง
จากตารางที่เราเห็นนะครับ นักวิเคราะห์เขากำลังจับตาดูกันอยู่ สาม ด่านหลักๆ เลย ด่านแรกก็คือแนวรับทางจิตวิทยาที่เพิ่งหลุดลงมานี่แหละ ถ้ายังร่วงต่อ ด่านที่ สอง ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ซึ่งเป็นจุดวัดใจสำคัญเลย แต่ด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุด และหลายคนมองเป็นโซนทองคำในการเข้าซื้อเลยนะ ก็คือบริเวณแนวรับหลักที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันครับ
นั่นคือมุมมองในระยะสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราลองถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าบรรดาธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเขามองอนาคตทองคำกันยังไง เราจะบอกว่าคำตอบของพวกเขาเนี่ยอาจจะทำให้เราเซอร์ไพรส์เลยล่ะครับ คำพูดนี้จาก เจ พี Morgan นี่คือชัดเจนมากเลยนะ เขายังมองว่าทองคำคือ conviction long ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ ของมันต้องมีติดพอร์ตในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed กำลังจะเริ่มลดดอกเบี้ยครั้งใหม่ ทีนี้เรามาดูตัวเลขเป้าหมายกันแบบชัดๆ เลยดีกว่า จะเห็นเลยนะครับว่าสถาบันการเงินระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan Bank of America หรือ Goldman Sachs โอ้โห มองไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ราคาทองคำจะพุ่งกลับไปแตะระดับเกือบ ห้าพัน ดอลลาร์ หรืออาจจะสูงกว่านั้นอีก
คำถามคือ อ้าว แล้วทำไมล่ะ ทำไมพวกเขาถึงยังมองบวกกันสุดๆ สวนทางกับราคาที่ร่วงอยู่ตอนนี้ คำตอบมันอยู่ในภาพใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับ
เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือ Fed กำลังจะลดดอกเบี้ย ซึ่งมันทำให้การถือทองคำที่ไม่มีปันผลเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาทันที ข้อ สอง ธนาคารกลางทั่วโลกยังเป็นคาช็อปตัวยงเลยครับ เดินหน้ากว้านซื้อทองคำเข้าคลังกันไม่หยุด และข้อสุดท้าย ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกในระยะยาวเนี่ยก็ทำให้ทุกคนยังต้องการหลุมหลบภัยอย่างทองคำอยู่เสมอนั่นเอง
และเพื่อตอกย้ำภาพระยะยาวให้มันชัดเข้าไปอีก นี่คือตัวเลขจาก เจ พี Morgan ครับ เขามองไปไกลถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะ ว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง หกพัน ดอลลาร์ โอ้โห ตัวเลขนี้มันทำให้เห็นภาพเลยนะว่า ไอ้ที่ร่วงลงมาวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คลื่นลูกเล็ก ๆ ในมหาสมุทรขาขึ้นระลอกใหม่ที่กำลังจะมาถึงก็ได้ สุดท้ายนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า การดิ่งลงของทองคำครั้งนี้เป็นเพียงการสะดุดชั่วคราว หรือมันคือโอกาสทองครั้งสำคัญสำหรับคนที่มองไปข้างหน้ากันแน่ นี่แหละครับคือคำถามที่ทั้งตลาดกำลังเดิมพันกันอยู่ ก็น่าคิดนะครับ